ราศีสิงห์ พระราหูย้ายครั้งใหญ่วันที่ 30 มีนาคมปี 2565 จะส่งผลยังไงมาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ เมื่อพระราหูย้ายครั้งใหญ่วันที่ 30 มีนาคมปี 2565 ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน คำพยากรณ์นี้นะคะ เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ชาวราศีสิงห์คะ ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ก็จะมีดาวใหญ่นะคะ โยกย้ายเปลี่ยนราศี พอดาวใหญ่เคลื่อนย้ายแต่ละทีนะคะ ก็ย่อมจะส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคนทั้ง 12 ลัคนาราศี ในวันที่ 30 มีนาคมปี 2565 ดาวพระราหูนะคะ ก็จะย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าไปสถิตอยู่ในราศีเมษแทนแล้วนะคะ และดาวพระราหูเองนะคะ เป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นตัวแทนของความลุ่มหลงมัวเมา ตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2563 ปี 2564 ที่ผ่านมา ดาวพระราหูนะคะ ไปโคจรอยู่ในราศีพฤษภ ซึ่งก็จะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการงาน อาชีพ กับการกระทำต่างๆของเจ้าชะตา แน่นอนนะคะว่าเมื่อราหูมาสถิตอยู่ในกรรมะเป็นเวลา 1 ปีครึ่งของชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน ในมุมดีๆนะคะ ที่ราหูย้ายเข้ามาอยู่ในกรรมะ หลายคนก็มีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ได้งานใหม่เป็นงานที่ดีกว่าเดิม ได้ยกระดับพัฒนาตัวเองขึ้นมา แต่ว่าในมุมหลายๆนะคะ ด้วยความที่ราหูเขาเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมา เป็นตัวแทนของความวุ่นวาย ก็กลายเป็นว่าชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคน คุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงได้เหมือนกัน ถูกหลอกให้ลงทุนก็มีนะคะ หลายคนตกงานหรือว่าเปลี่ยนงานแล้วได้งานที่ไม่ดีเหมือนเก่านะคะ เอาละค่ะ ดาวราหูดาวแห่งความวุ่นวายนะคะ จะย้ายออกจากเรือนการงานของคุณแล้วนะคะ ในวันที่ 30 มีนาคมนี้ เมื่อดาวราหูย้ายออกไปนะคะ น่าจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าไม่มีดวงดาวนะคะ มาเบียดเบียนเรือนการงานของคุณอีกแล้ว ดังนั้นนะคะ จากนี้ไปเรียกว่างานจะมีความสำเร็จขึ้นมาอย่างแน่นอน ใครนะคะที่กำลังคาดหวังงานใหม่อยากที่จะย้ายงานเปลี่ยนงาน หางานใหม่ คุณก็มีโอกาสจะได้รับความสมหวัง และคุณก็จะได้งานที่ดีกว่าเดิมค่ะ ใครที่คาดหวังในเรื่องของการที่จะได้เติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณก็มีโอกาสจะได้ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น และใครนะคะที่ต้องการสร้างธุรกิจอยากจะค้าขายคุณก็จะทำความสำเร็จได้อย่างที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ดาวพระราหูก็จะย้ายเข้าสู่ภพสุภาพที่เป็นภพเลื่อนแห่งความสำเร็จ ความสุข ความเจริญ ความดีงาม และดาวราหูเดิมของชาวราศีสิงห์นะคะ เขาเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่หมายถึงคนรักคู่ครองหุ้นส่วน เมื่อปัตตนิย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะสิ่งที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็น่าจะเป็นเรื่องของความรักคนรักหุ้นส่วนคู่ครองนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่คุณเปิดประตูใจรอไว้ได้เลย ส่วนใครที่มีคู่คุณก็เตรียมรับความเฮงจากคู่ครองของคุณ ใครที่ทะเลาะกับแฟนคู่ครองเคยสร้างปัญหาช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ จากนี้ไปก็จะดีขึ้นแล้วนะคะ เรียกว่าเขาจะสามารถกลับมาเกื้อกูลอุปถัมภ์ช่วยเหลือเราได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ หรือถ้าใครก็ตามความรักของคุณมันไม่ชัดเจนนะคะ เมื่อดาวความรักได้ย้ายเข้าสู่ภพแห่งความสำเร็จในดวงชะตา ก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะมีความสัมพันธ์ที่คืบหน้ามากขึ้นจากคนที่ไม่มีสถานะปีนี้จะมีสถานะมากกว่าคนคุยแล้วนะคะ หรือบางคู่อาจจะได้ไปถึงขั้นได้ลงเอยได้แต่งงานกันก็มี ก็เรียกว่าดาวพระราหูเขาจะนำมาซึ่งคู่ครองหุ้นส่วนที่ดีนำความรักความสุขมาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดาวพระราหูเมื่อไปอยู่ในราศีเมษเขาจะมีฤทธิ์มาก เพราะว่ามีความเป็นบุญสุราฤทธิ์มีความเป็นดาวยงยศที่หมายถึงดวงดาวได้เกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศแล้วก็บารมี และราหูเมื่อสถิตอยู่ในราศีธาตุไฟก็ย่อมจะส่งอิทธิพลตีโกนมาถึงลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ ที่เป็นราศีธาตุไฟด้วยเช่นกัน ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จากนี้ไปคุณจะรุ่งเรืองด้วยเกียรติยศมากบารมี ราหูในสุภานะคะ จะส่งผลให้เจ้าชะตาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงสังคมชีวิตใหม่ จากคนที่ไม่มีเกียรติยศ ไม่มีเครดิตทางการค้านะคะ ก็จะกลายเป็นคนที่มีเครดิตที่ดี เป็นที่นับหน้าถือตาของคนส่วนรวมจะมีตำแหน่งมียศศักดิ์ที่สูงขึ้น เรียกว่าดวงดาวสามารถเปลี่ยนจากยาจกให้กลับกลายเป็นเศรษฐีได้นะคะ ใครที่กำลังมุ่งหวังอยากจะไปต่างประเทศทั้งตัวคุณหรือว่าแฟนคุณนะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ไป อาจจะได้ไปทำงานหรือว่าไปศึกษาต่อในที่ไกลๆในต่างประเทศก็ได้ค่ะแต่เอาล่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดาวทุกดวงก็ล้วนมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย เมื่อดาวพระราหูเขาย้ายเข้ามาอยู่ในสุภะและก็จะมีกำลังมีแรงเอื้อมไปถึงดาวเสาร์โคจรเป็นอริอยู่ในราศีมังกร ดังนั้นสิ่งที่ชาวสิงห์นะคะ ต้องระวังก็จะเป็นเรื่องของความเครียดวิตกกังวลคิดมากคิดเยอะนะคะ ระวังญาติที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะเจ็บป่วยไม่สบาย ระมัดระวังความใจอ่อนของตัวเอง ถูกเอาเปรียบเพราะความใจดีความขี้สงสารของตัวคุณเองด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวัง และถ้าใครนะคะที่ดาวพระราหูเดิมของคุณเป็นกาลี หรือจรมาเป็นกาลีในปีนี้นะคะ หรือว่าคุณมีดาวตั้งรับที่ไม่ดีอยู่ในราศีเมษก็กลายเป็นว่าคุณอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมือที่3ปัญหาในเรื่องของความหึงหวงคนที่ดีกับเรานะคะ เราไม่รักแต่จะไปรักคนที่ไม่ดี สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระราหูย้ายในรอบนี้ ดาวดีไปอยู่ในเรือนที่ดีหนุนนำดวงชะตาก็ย่อมจะส่งผลดีมากกว่าเสียอย่างแน่นอน1 ปีครึ่งนะคะ จากนี้ไปชาวราศีสิงห์หลายๆคนคุณจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ มีโปรเจกต์มีโครงการที่จะได้สร้างงานสร้างเงินให้กับตัวเอง มีความสุขสบายใจมากขึ้น แล้วก็จะดีในเรื่องของบุตรบริวาร ดีในเรื่องของคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ ราหูจรเข้าในเรือนสุภะของชาวราศีสิงห์รอบนี้ถือว่าได้ย้ายเข้ามาเพื่อที่จะขยายเป้าหมายในชีวิตให้ใหญ่โตขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะเริ่มวางแผนเกี่ยวกับอนาคตให้กับตัวเอง จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ บางคนจะได้สำเร็จในเรื่องของการศึกษา ได้พัฒนาตัวเองรวมไปถึงเจ้าชะตาจะมีความสุข มีความเจริญ มีความมั่นคงในชีวิต ความรักดีขึ้นแล้วค่ะ ใครที่ผิดหวังจะกลับมาสมหวังมากขึ้น ใครที่ไม่มีคู่ก็จะได้เจอคู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณก็มีโอกาสจะได้แต่งงานกัน หรือแม้แต่ใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะรักษาความโสดเอาไว้ คุณก็ยังมีโอกาสที่จะได้เจอหุ้นส่วนที่ดี ที่จะเข้ามาทำให้คุณได้พบกับความสุข มีความสนุกสนานบันเทิง แล้วก็ได้พบกับเส้นทางแห่งความสำเร็จได้ในอนาคตนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพิเศษของชาวราศีสิงห์ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ